แกควรลงมือ พวกเขาอยู่ที่นี่แล้ว เรา Elder Scrolls เล่าถึงการกลับมาของพวกเขา ตอนนี้ความพ่ายแพ้เป็นแค่การถ่วงเวลาเท่านั้น จนถึงเวลาที่โอบิเวียนมังเกิดขึ้น บุตรแห่ง Skyrim จะทำให้เลือดของพวกเขาหลั่งไหลออกมา แต่ไม่มีใครอยากจะเชื่อ เชื่อว่ามันมีอยู่จริงด้วยซ้ำ เมื่อความจริงถือปรากฏขึ้น มันจึงเกิดเป็นเปลวไฟ แต่มีสิ่งหนึ่งที่พวกเขากลัว ในนามของพวกเขาคือโดวาคิน ดราก้อนบอล